การลงโทษนักศึกษาผู้กระทำความผิดมีอะไรบ้าง นักศึกษาเคยกระทำความผิดกันบ้างไหม และรู้หรือไม่ การกระทำความผิดของนักศึกษาจะมีโทษอย่างไรบ้าง การลงโทษนักศึกษาผู้กระทำความผิดสามารถแบ่งได้ดังนี้ 1. การทุจริตในการสอบ มีโทษให้ตกในรายวิชาที่ทุจริต และให้พักการศึกษาในภาคการศึกษาปกติถัดไป อย่างน้อยอีกหนึ่งภาคการศึกษา รวมทั้งไม่พิจารณาผลการศึกษาในภาคการศึกษานั้น 2. นักศึกษาที่กระทำความผิดอื่น ๆ มหาวิทยาลัยจะพิจารณาให้ได้รับโทษตามควรแก่ความผิดนั้น ให้นับระยะเวลาที่นักศึกษาถูกสั่งพักการศึกษา เข้าเป็นระยะเวลาการศึกษาสำหรับหลักสูตร และนักศึกษาจะต้องชำระค่ารักษาสถานภาพการเป็นนักศึกษาทุกภาคการศึกษาด้วย และเมื่อครบกำหนดระยะเวลาที่ให้พักการศึกษาแล้ว นักศึกษาจะต้องมารายงานตัวที่ภาควิชา และยื่นคำร้องขอกลับเข้าศึกษาต่อ ผ่านอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อขออนุมัติจากคณบดีก่อนกำหนดวันลงทะเบียนเรียนค่ะ และนี่คือการลงโทษนักศึกษาผู้กระทำความผิดของนักศึกษามจพ ค่ะ